สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมลิงครับผมกลับมาสู่เกม Hero Universe ครับหรือว่า HoN นั่นเองนะฮะและนี่ก็คือ HON Random Series นะครับมาเป็นประจำเช่นเคยนะครับผมซึ่งใครที่ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับผมก็คือการที่ผมเนี่ยจะกดสุ่มเข้าไปดูนะครับเพื่อนๆที่กำลังเล่นอยู่ณตอนนี้นะฮะในโหมดให้คำแนะนำการเล่นนะผมซึ่งจะเป็นรายชื่อเพื่อนในฮอนของผมเองนะฮะซึ่งกำลังเล่นกันอยู่ณตอนนี้เนี่ยแหละนะก็คือพูดง่ายๆคือไม่ได้มาเล่นเองนั่นเองนะครับผมก็จะเข้าไปดูคนอื่นเล่นแล้วก็ภาคแบบตึกโป๊ะเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยใครจะมาเป็นผู้โชคร้ายให้เรานะฮะเดี๋ยวขอดูก่อนโหวันนี้คนออนเยอะมากครับเนี่ยวันนี้วันอะไรวะวันนี้วันอังคารนะฮะโหกำลังเล่นกันแบบชุกชุมเลยทีเดียวนะฮะเอ่อใครดีอ่ะ ขอแบบชื่อที่มันไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆฮะ King Seed ครับผมไปฮะคนแรกของเราวันนี้ดูซิว่าเขาจะกดรับหรือเปล่าปั๊บเขากดไหมเขาเอ้าเขากดฮะโอ้โหเฮียกูกำลังจะบอกว่าไม่กดแล้วนะฮะกดช้าขนาดนี้ไม่ต้องกดก็ได้นะฮะโอเคซึ่งใครที่เข้ามายังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดได้ละกันนะผมเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์แล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านใต้เลยนะครับช่วงนี้นี่ลงคลิปกันรัวๆนะครับลงคลิปกันยาวๆนะครับผมดูกันไม่เบื่อเลยทีเดียวนะฮะมาอ่ะอ้าวคิงซีฮะเฮ้ยเหมือนจะรู้จักกันไหมเนี่ยเฮ้ยส่งข้อความมาแบบนี้นะฮะเดี๋ยวขอดูหน่อยครับผม ปั๊บสุ่มอ้าวแม่นเลยแม่นแม่นแม่นโอ้โหรู้รู้รู้อ๋อเอาเรื่องมาพี่แกเหมือนจะรู้นะฮะ
Our building is pulling aggro, man.
ว่า นานๆทีจะสุ่มมาเจอคนที่รู้จักนะครับผมซึ่งเล่นเป็นตัวอะไร shadowblade นะครับโอ้โห นะอวตารตัวไหนเอ่ยนี่อวตารตัวนี้ซะด้วยนะครับโคตรจะเท่นะครับผมซึ่งเล่นเป็นโหมดสามทางนะครับเป็น shadowblade นะครับซึ่งอ่า เล่นเป็น ซี เอ็ม นะฮะใช่ไหมใช่นะครับผมโอเคฮะมาครับผมโอ้โหเล่นเป็นสามสีคาถาฟ้าด้วยฮะแบบนี้บอกเลยว่าเถื่อนมากนะ มาว่ะมาว่ะเอาว่ะเอาว่ะโหเอาฮะเหมือนจะวิ่งเข้าไปเลนบนครับผมพีดงพีเดนี่ต้องโดนซะหน่อยไหมล่ะอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอใครวะเอ้าเจอพี่คนนี้ครับผมเอาครับจังหวะนี้ครับผมโดนซิลโซสติลเลอร์ฮะเออเรียกผิดเรียกถูกครับจังหวะนี้มีการบวกครับบุชแบ็กก็ยืนยิงเข้าไปครับผมบุชแบ็กรู้สึกว่าจะเป็นดูดเลือดด้วยเนี่ยโอ้โห ulti โซซิลเลอร์ฮะเหมือนจะสวยแต่ว่าไม่โดนบุชแบ็กฮะบุชแบ็กครับผมขอล่อพีเดเตอร์หน่อยได้ไหมได้เรียบร้อยครับผมไปแล้วฮะซึ่งจังหวะนี้ครับผมวิ่งตามไปครับผมมี ไอนะครับหนีไปไหนครับหนีไปไหนครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยทีมนู้นนะฮะโซซิลเลอร์ยังไม่ได้มาถึงเลยโอ้โหนะฮะกอฮีโร่นะครับทีมนู้นนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยพูดดีกว่านะครับผมว่าจะต้องมีการบวกแน่ๆครับผม
Our building is pulling aggro, man.
บวกไหมบวกไหมบวกไหมเอาแล้วฮะเจอกันแล้วนะครับผมจะเอ๋เขาจะบิงไหมโดนปลดนูไปหนึ่งทีตัวเฮ้ยตัวจริงไหมน่ะเฮ้ยทำไมมันยืนแบบนั้นนะฮะอืมเอาตัวจริงนะครับผมว้ายตายแล้วนะฮะโอเคนะครับผมก็ฮีโร่นะครับผมทีมนู้นนะครับมีมังกี้คิงนะครับมีซูแอดนะครับผมมีเอ่อชื่ออะไรวะโซซิลเลอร์นะครับเดเวลเลอร์แล้วก็พีเดเตอร์นั่นเองฮะโอ้โหมันเออเออเลอเลอนะฮะส่วนทีมเรานะฮะมีบูชแว็กครับมี shadowblade นะครับผมเอ็มพาร์ดนะฮะรีจิเนแล้วก็ Master of Arms นั่นเองโอ้โหทีมเราฮีโร่ดูดีมากนะฮะแต่ทีมนู้นนี่ถ้า late ไปเราก็จะไม่ดูจะจะดูไม่ดีแล้วนะครับผมโหถ้าทีมนู้น late นี่บอกเลยว่า late ทีมมาแบบนี้โหดแน่นอนนะแต่ทีมเรามันก็โอ้โหมีตัวเปิดมีแท้งมี sup มีโอ้โหครบเครื่องนะฮะแม่ เดี๋ยวกินน้ำแป๊บ โอเคฮะ ยังไงครับผม item ชิ้นต่อไปจะออกอะไรฮะออกมันเป็นแบบนี้อ๋อจะเอา strength นะครับผมอ่าเทคนิคมีเทคนิคเทคเทคนิคเทคนิคมีว่ะเออนะฮะซึ่งไอ้โล่นี้เนี่ยยังจะเก็บไว้อีกเหรอฮะโอ้โหพี่แกสุดยอดจริงนะครับผมโล่เดียวนี้ใช้ได้ทั้งเกมนะฮะซึ่งจังหวะนี้ก็ผมวีซินแนเก็บไปหนึ่งฮะโอ้โหเป็นมังกี้คิงที่ตายโหงไปนะครับผมซึ่งเฮ้ยมึงคนเดียวมึงเก็บได้เหรอวะโอ้โหเย็ดเป็ดถ้าจะโหดน่าดูนะพี่แกถึงซึ่งจะเอาต่อด้วยนะครับเอาจังหวะนี้ครับผมเอาโซสติลเลอร์แต่พี่โซติลเลอร์บอกมีนูสโตนว่ะบูชแวกบอกกูมีอายครับผมจบไหมนะฮะ มาเลนล่างนะฮะบอกเลยว่าถ้าเจอ โซสติลเลอร์นี่น่าจะไปสวงสวรรค์ชั้นไหนไม่รู้แน่นอนนะฮะซึ่งตอนนี้ทีมเรานะครับผมกำลังฟาร์มกันอย่างเมามันนะผมว่าสองตัวนี้มาด้วยกันแน่นอนมาเติมอาร์มกับไอเอ็มพาร์นะฮะรู้สึกแม่งจะเดินติดกันเป็นอะไรเลยนะฮะ clan ก็ไม่ใช่ clan เดียวกันด้วยนะแต่แบบถ้าจะปิ๊งปิ๊งกันเป็นการส่วนตัวนะอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าแต่จังหวะนี้ผมพีเดฮะอ้าวเฮ้ยจะล่อพีเดว่ะสู้ว่ะพีเดรอดไหมพีเดว่ายังไงโดดไม่ได้ครับผมยิงยิงพีเดก็บอกกูก็ดูดเอาเรียบร้อยครับผมไม่รอดฮะแต่ว่าก็ยังได้ kill ทางด้านของพีเดเตอร์อยู่นะผมอ๋อแต่ว่านินจาของเรานะฮะกำลังไล่ฆ่าเอ็มพาร์ผู้น่ารักของเราอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทีมเรากำลังวิ่งอ้อมหลังเข้ามาแล้วนะฮะ โอ้โหนินจาเราว่ายังไงตัวไหนตัวจริงตัวปลอมฮะอันนี้น่าจะตัวตัวตัวจริงตัวปลอมกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมกูก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะกูไม่ได้เล่นกับพวกแม่งนะผมเอาจ้ะตอนนี้ครับผมเอ็มผ่านนะสิงเข้ามาแล้วครับผมเอายังไงฮะเอาเฮ้ยความเข้าโดนกันอยู่เฮ้ยจังหวะนี้ยังไงครับผมเอาฮะโดนดูดครับผมเหี้ยเลยแบบนี้โอ้โห นะแต่ว่าด้วยความถึกนี่ไม่มีใครเอาลงได้ง่ายๆเอาโซติลเลอร์นั่น skill หรือสกิดครับผมอืมชาโดบอก skill สามไหมไม่สามครับสู้กับไอ้พวกแถวนี้แหละเอาเอาวะเอาสู้วะตีไปดิตีไปดิเอาวะเก็บหมดเปล่าแบบนี้เอาวะเป็น double tap เป็นเอ้ยเอาเลยครับผมเป็น kill ของเอ็มพาร์หรือเปล่าจังหวะนี้เอาเอ็มพาร์นะงงกำลังงงอยู่ให้กูมีอายนี่หว่าเนี่ยเอาแล้วผมโห เป็นเป็นที่แคการที่ carry วิ่งหนี support นะฮะโหเรียบร้อยฮะเป็นการ kill ของเอ็มพาร์นะฮะโคตรจะสวยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยทีมเขาเนี่ยโดน genocide ไปเนี่ยพีเดเตอร์ของเราไปเป็นศพแรกเลยนะครับผมน่าสงสารเหลือเกินนะฮะ โอเคครับพี่ shadowblade ของเราต้องถึกกว่านี้หรือเปล่าผมว่าเมื่อกี้ก็ถึกแล้วนะครับนั่นมัน สามหนึ่งนะฮะนั่นอืมรู้ว่า สามสองดีนะเพราะว่าถ้าจะนับเอ็มพาร์ด้วยนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้กูกินน้ำก่อนแล้วกันฮะ <laughs> ไอ้เหี้ย อ้าย โอเค Predator ก็นั่งฟาร์มนอนฟาร์มนะฮะ อย่าได้โดน gank อีกเลยนะครับผมเข็ดแล้วนะฮะเมื่อกี้ถ้ามีพีเดอยู่ด้วยนี่ผมคิดว่าเราอาจจะไม่ได้ Genocide เข้ามาก็ได้นะเพราะว่า ไอ้เฮียนี่นี่ถ้าได้ตีสักหน่อยนี่บอกเลยเถื่อนมากนะแต่เมื่อกี้ damage Master Arm เยอะจริงฮะแล้วมีตัวมาเสือกด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอกนะครับก็เลย เอ่อเขาเรียกอะไรทีมเราเลยอะไรวะนินจาเราเลยตายปะนินจาปะไม่ใช่ดิ อาร์มอาร์มเอออาร์มนะนินจามาเสือกแล้วฮะ นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่แกออกมาเป็น Mighty Blade นะเราจะออกเป็นอะไรต่อวะนั่น Jungle Head หรือ ไม่รู้นะฮะ เหมือนทีมเราก็ไม่ได้ไม่ได้รีบจะขึ้นนะครับผมก็ ชิวๆนั่นเล่นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะครับผมโอ้โหตีกระจายด้วยนะนึกว่าออก Rune Cleaver มานะครับผมนะโอ้โหอาร์มนี่ ร่างจริงปะน่ะร่างจริงโอ้ยจะตกใจนะฮะแม่ถ้าร่างปลอมยิงแรงขนาดนั้นนี่กูคงแบบนะไม่ต้องเล่นร่างจริงเนี่ยนะฮะผม เออแต่สีมันเหมือนร่างปลอมอะเมื่อกี้เห็นแบบแรกมันนึกว่าร่างปลอมนะฮะซึ่งจังหวะนี้มีการเอาแล้วครับผมของกอครับเรียบร้อยครับผมเป็น Bushwhack ที่ได้ไปแต่ว่าตอนนี้ทีมเขาเข้าแล้วฮะเข้าแล้วใครเข้าวะนั่นเดโวครับผมซึ่งจังหวะนี้นี่จะเป็นการถอนคองออกหรือเปล่านะฮะรีเจนแนเข้าสวยครับโอ้โหแบบนี้เอาไปสิบเต็มสิบครับผมทุบหัวแตกครับผมทีมเขาตายไปหนึ่งแล้วซึ่งตอนนี้ครับผมคองออกไปแล้วฮะแต่ว่าทีมมันจะโดน Genocide ไหมครับผมเดโวไม่รอดครับผมตอนนี้มีการบวกที่แม่งโคตรจะเละไปเลยแต่ว่ามังกี้คิงตายเป็นศพที่สองนะเรานินจาไม่ตายครับผมเป็นโซสติลเลอร์กับนินจาที่รอดไปตอนนี้นะครับผมซึ่งสี่ต่อสองเนี่ยบอกเลยว่าชนะได้นี่เอาตังไปร้อยหนึ่งเลยนะครับถ้าทีมเขาเลือกที่จะบวกนะครับผมผมบอกเลยว่าคิดผิดแล้วนะฮะคือเดฟในอ่ะเผลอๆก็ไม่ทันด้วยแล้วเนี่ยห้าสิบ สี่สิบวินะครับ และ damage ตอนนี้เนี่ยวุดวงวุดแหวกอะไรพวกนี้นี่โหยิงอาร์มโหดูดูสิฮะดูเนี่ยโอ้โหดูนั่นป้อมหรือ creep ครับนั่นอ่ะ
Freddy's destroyed Legion Tower.
โอ้โห อาร์มนี่เดี๋ยวนี้นี่มาแรงนะโหยิงเพี้ยโคตรแรงอ่ะ ไอสัตว์โอ้โหขอดู damage โอ้ดูไม่ได้ไว้เนี่ยนะฮะโอ้โหคือคือแรงมากครับโอ้โหดูเทียน่ะโอ้โห
Destroyed Legion Tower. Gangbuster took out the Legion's
ชิบหายปืนแดงนี่แรงเละจริงๆนะฮะพี่แกนะฮะเดี๋ยวสรุปกูมาดูใครกันแน่เนี่ยกูไม่เห็นพูดถึงพี่ชาโดของกูเลยนะครับผมชาโดเรานะฮะตอนนี้ต้องพูดถึงพี่แกเยอะๆเดี๋ยวพี่แกจะงอนนะฮะ <laughs> ยิ่งคนรู้จักนี่นี่นี่ไปหลับใส่เขาด้วยไงเออ ความทะลึ่งบังเกิดนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยโจมตีสิ่งก่อสร้างนี้นะฮะเอาละครับผมอย่าเพิ่งโลภนะโลภมากลาภหายนะครับผม เออตอนนี้เขาเกินครบแล้วนะฮะ ถ้าทีมเขามาบวกตอนนี้นี่เราอาจจะเสียเปรียบก็ได้นะครับผมแต่ลีจิแนก็กำลังวิ่งมาแต่ทีมเราที่เลือกเลือกจะขึ้นเป็นเลนล่างเลยนะครับอ่า shadowblade ของเราออกเป็น Jungle Head นะครับอือหือกูเดาถูกด้วยนะฮะสุดยอดจริง โอเคฮะอืมสุดยอดสุดยอดฮะสกอร์พี่แกก็หลายการนะแต่สกอร์ทีมนี่แทบไม่ต่างกันเลยเอ๊ะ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 มีอะไรเกี่ยวเกี่ยวนิดหน่อยมี stun ไปหนึ่งทีนะฮะ เออ นะครับผมเอาฮะตอนนี้ครับผมบอกเลยว่าถ้าออแพ้รอบนี้นี่ ซี ซี แน่ๆนะฮะโอ้ดูแม่งยิงสิครับผมเอาฮะนินจาบอกว่าขอเกี่ยวต้นไม้โชว์หนึ่งทีได้ไหมชาโดบอกมึงจะโกงจะเกี่ยวอะไรก็เรื่องของมึงเหอะกูก็ไม่ได้กลัวมึงอยู่แล้วไงเข้าใจไหมเออกูยิงสบายๆเนี่ยเลือดสี่พันเงี้ยเอาจังหวะนี้ผมนินจาเข้ามาแล้วฮะเป็นการเปลี่ยนร่างที่เกือบจะไม่ทันแล้วนะครับผมตอนนี้พีเดเตอร์ฮะโดดเข้ามากดช้างนั้นเฮดครับผมแต่ว่ายืนตีพีเดไม่ไหวจริงๆฮะ โซติลเลอร์ ulti สวยครับผมแต่ว่าเป็นโอ้โหทีมตอนนี้ฮะมาสเตอร์อาร์มครับเก็บไปสองครับผมซึ่งบอกเลยว่าเป็น จี จี แน่ๆนะครับ สี่หนึ่งครับผมมังกี้คิงอ้าวเก็บทางด้านของบีเจเนได้ฮะแต่มังกี้คิงจะรอดไหมเขามีอายกันทั้งสองคนเลยฮะแต่ลิงกูมีวอล์กไหมลิงกูมีนะฮะแต่ว่าทีมเราไม่เสียเวลาไล่อ้าวได้ฮะ
Serious
เป็น quad kill ครับทางด้านของนะฮะมาสเตอร์อาร์มแต่ว่านินจาเอา เอาเอาเอาเรียบร้อยครับผมสิงบูชแหวกไหมสิงหรือเปล่าไม่สิงสิงไม่สิงไม่รู้แต่ตอนนี้ครับผมอ๋อมันเออใช่ เอาฮะเอาฮะยังไงครับผมทีมเขาเหมือนพยายามถ่วงเวลาครับเรียกเรียกว่าได้ผลด้วยนะครับผมเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวโอ้โห stun เนี่ยจังหวะนี้ครับผมเรียกความมึนงงอืมเรียบร้อยฮะ สร้างความมึนงงเดี๋ยวอะไรมันเรียกความมึนงงอะไรไม่รู้เรื่อง เป็นการ genocide นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่งทีมเราเรียกได้ว่าโคตรจะได้เปรียบนะฮะแต่ว่าจะทันไหมผมว่าไม่ทันอ่ะผมเล่นว่าไม่ทันเลยครับสิบหกวิเนี่ยนะครับถ้าบูทแบกแม่งยิงไม่แรงพอจริงฮะโอ้ยมันยิงแรงพอว่ะและอย่างป้อมแม่งจะแตกอยู่แล้วด้วยนะโอ้โหความยิงแม่งโคตรจะเร็วฮะเดี๋ยวกูขอดูเลือดป้อมหน่อยเฮ้ย เออนะครับก็ได้นะพอดีพอดีครับผมพีเดเกิดพอดีนะครับอืม เอาละฮะออกมาเป็นกิมมอนะครับอืม
Took out the Legion's barracks.
เรียบร้อยฮะได้เป็นบาแลกสองทางนะครับผมซึ่งจังหวะนี้ว่ายังไงครับผมเดโบฮะฮุกโดนไหมฮุกได้ได้ฮุกหรือเปล่าเมื่อกี้เอาละครับผมเอาไว้ยังไงเมื่อกี้มันเหมือนจะฮุกแต่มันไม่ฮุกฮะกูก็งงเหมือนกันนะผมตอนนี้ทีมเราต้องรีบไปเสริมกันด่วนแล้วฮะ shadowblade กูวิ่งย่ำต๊อกไปแล้วฮะ ไปนะครับผมโอ้โหทีมเขาไล่ครับไล่ไล่ฮะโอ้เขาสู้เตรียมบวกเลยว่ะเอาว่ะเอาว่ะจังหวะนี้ยิงสู้ดินี่ไงแล้วเอาเก่งเหรอเก่งเหรอมึงอ่ะอืมเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้กดชังกันเห็นไหมมาไม่ต้องกดไม่ต้องกดครับผมไม่ต้องกดบูชแบกตายไปก่อนนะเอาพีเดเตอร์ครับผมตอนนี้พีเดเตอร์ต้องเอากันหน่อยแล้วพีเดเตอร์ว่ายังไงพีเดเตอร์สู้ได้ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้โหพีเดเตอร์ครับโอ้ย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 เอาเลยครับผมมาสเตอร์อาร์มาโอ้แต่ว่ามังกี้คิงมาพอดีครับผมอ้าวรีเจเนเข้าสวยครับโอ้มังกี้คิงนะครับผมพีเดบอกมึงมาทำไมฮะมาทำไมครับผม จังหวะนี้ครับผมทีมนู้นฮะได้ป้อมบนฮะรู้สึกว่าคีฟจะทำงานดีเรียบร้อยครับผมไม่รอดฮะมังกี้คิง อื อาร์มมาพอดีนะฮะโอ้ถ้าอาร์มมาช้ากว่านี้นี่อาจจะตายกันหมดเลยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้นี่ป้อมบนนี่ไม่ได้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ได้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ามีอาร์มคนเดียวที่เลือดเกือบจะเต็มนะแต่ดู damage นั่นสิฮะโอ้โหเพื่อนๆเฮีย โอ้โหสามร้อยหกสิบครับเฮียนี่ปืนแดงก็ปืนโอ้โห สุดยอดฮะอ้าวแต่จังหวะนี้ผมทีมเขาเหมือนจะมีการ buyback ฮะทางด้านของโซซิลเลอร์ครับผมซึ่งบาแลกก็กำลังจะแตกเอายิงฮะยิงฮะจัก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 อุ้ยยิงไม่ตายด้วยซึ่งจังหวะนี้รีเจเนเข้ามาสวยฮะเรียบร้อยครับผมซึ่งยิงสู้ได้ไหมยิงสู้ไม่ได้ฮะรีเจเนเลือดเหลือติ่งนี่อย่าได้สู้เลยนะนินจาบอกว่าวันนี้แหละเป็นวันที่กูจะพังงาดครับผมเดี๋ยวมึงเอาออกไปเอาอะนินจาว่าว่ายังไงฮะจังหวะนี้นินจาได้ไหมเรียบร้อยครับผมสวยงามมากฮะ อืมกูไปชมทีมเขาทำไมวะเนี่ยเฮียแม่นี่ครับผมเป็นการป้องกันบ้านเอาไว้ได้นะครับอือเรียกได้ว่าฉิวเฉียดเฉียดฉิวนะฮะรู้สึกว่าโซซิลเลอร์จะ buyback ด้วยนะเมื่อกี้หรือเปล่ายอมเหอะด้วยเย้ปากดีว่ะอีหิวข้าวว่ะเฮ้ยเฮ้ยอาร์มว่ะอาร์มว่ะมาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอพวกแม่งเกิดก่อนเดี๋ยวมึงจะขำกันไม่ออกไอสัตว์ <laughs> เดี๋ยวมึงได้ยอมเองไอ้เหี้ย นะเดี๋ยวกินน้ำแป๊บนึงฮะ โอเคฮะตอนนี้พี่ชาโดของเรานะฮะโอ้โหน่าจะรอแยกของทั้งหมดนะครับผมออกเป็นโอ้โหฟอสบูฟแยกล่าง กิมอเย็ดเป็ดโคตรเถื่อนนะครับเลือดนี่เด้งไปนู่นนะครับแน่ๆแล้วแล้วสุดท้ายมันจะขายอะไรออกวะเอ้ยไม่ใช่ดิมันก็พอดีแล้วนี่หว่าอันนี้ก็แยกล่าง อันนี้ก็แยกล่างนี่ก็ฟอสบูฟเนาะเออพออยู่ฮะ ซึ่งบอกเลยว่าตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาผมไม่เคยทำของได้ถึงขนาดนั้นนะฮะโอ้โหแบบจริงๆคือคือคือมันเป็นที่เลยจะต้องใช้โคตรจะใช้เวลานะฮะยกเว้นจะแบบคิวกันได้กระจุยกระจายจริงๆนะครับผม ขอคลิปจะได้ของแล้วนะจริงๆคลิปชุดเดียวก็จะได้อยู่แล้วมั้งฮะ ชุดใหญ่เนี่ย นะผมตีแปะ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 หกร้อยฮะยังครับผมซึ่งตอนนี้ทีมเขาครับโอ้ยออสู้ว่ะเอ้ยโหดชิบหายดิฮะตอนนี้ชาโดกูไม่มี warp ด้วยนะครับผมทีมเรามี warp ไหมฮะไอ้นี่มีครับผมซึ่งตอนนี้ทีมเขาบอกว่าอืมอยากได้ตังค์นะใช่ไหมกูเอาป้อมเอาแล้วครับผมตอนนี้ใครโดนครับผมบูชแวกอะโอ้แต่ว่ารีจีเน่เข้าสวยรีจีเน่ยังถึกอยู่โอ้รีจีเน่เก็บไปหนึ่งฮะซึ่งตอนนี้ทีมเขามาหมดแล้วครับผมเอาแล้วฮะทีมเราตายไปแล้วครับผมตายไปสองครับผมว่าตายสามแน่นอนฮะแบบนี้โอ้ไม่รอดครับผมเรียบร้อยทีมเราตายไปสามมาตอนนี้มาสเตอร์อาร์มครับตุ๋ยอย่างเดียวแล้วครับผมเอาแล้วครับมีการ warp ลงมาทางด้านของใครไม่รู้ครับอ้าว warp มาตายแล้วครับ warp เราตายมัด warp ไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วกูพูดเหี้ยแล้ววะเออซึ่งจังหวะนี้ครับผมน่าจะเป็นการแลกนะฮะ เราบายไม่ได้นะครับผมทีมเขาเอ็นได้นะครับอย่าลืมนะฮะแต่ว่าความที่อาร์มยิงแรงทีมเขาไม่กดกันบ้านหนึ่งทีฮะทีมแม่งจะเอ็นเลยวะเย็ดเป็ดไอ้สัส เฮ้ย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 เกมนี้ไม่ตื่นเต้นไอ้สัตว์เกมนี้ตื่นเต้นโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอายังไงฮะทีมเขาโอ้ยหืมว่ะสู้ว่ะสู้สู้ไอ้บล็อกว่ะบล็อกว่ะอุ้ยกูก็มีมึงก็ยิงเขาซีเออเรียบร้อยฮะเก็บพีเดไปได้ครับผมเอานะฮะตอนนี้เอ็มเอาเฮ้ยเอ็มแพดเอ็มเอ็มแพดเอ็มพาดกูอยู่อะไรอยู่ตรงเนี้ยเอาว่ะอันตรายว่ะซึ่งจังหวะนี้จะบอกเลยนะถ้าอาร์มตายนี่จบเลยนะฮะแต่ว่าได้อยู่อุ้ยเหี้ยเกือบแล้วมึงเกือบแล้ว โอ้โหตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากครับผมเกมนี้สุดยอดนะฮะ เอาว่าซับตีบ้านมาซับตีบ้านมามึงโดนแล้วล่ะซับมึงโดนแล้วโดนแล้วมึงเอาฮะนี่มาฮะโผท่านรอดนี่ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรปาฏิหาริย์นะฮะแต่น่าจะมีปาฏิหาริย์อยู่ฮะเพราะว่าอ้าวไม่รอดครับผมมาครับน้องอาร์มของเรามาเฮ้ยน้องอาร์มเอ้ยสามหนึ่งเฮ้ยอาร์มอาร์มว่ะเฮ้ยอาร์มอาร์มจะตุ๋ยหรืออาร์มจะบวกไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาร์มแม่งห้าวชิบหาย เฮ้ยสู้ครับเก็บไปหนึ่งครับผมตอนนี้ไม่น่ารอดเอ้าเก็บไปสองฮะ โอ้โห เป็นเกมที่สุดยอดนะฮะซึ่งตอนนี้ทีมเราอ๋อมี buyback ครับผมจะไปล่อแม่งเลยนะฮะ เกือบแพ้แล้วนะนั่นน่ะเกือบแพ้จริงครับโอ้เก็บไปสามฮะ มาเติมอาร์มถ้าเก็บไปสี่นี่ไม่ใช่คนแล้วนะฮะแต่ดูจากเลือดแล้วนี่ไม่น่ารอดหรือเปล่านะฮะมีนินจาวิ่งสวนกระแสมาอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ไงนี่ไงมึงนี่ไงตัวปลอมไอ้สัตว์จบสิ้นนะฮะซึ่งจังหวะนี้ครับผมเอาละฮะป้อมแตกครับผมบูชแวกนะฮะ เอ่อผู้แจกตายนะครับผมตอนนี้มีโซซิลเลอร์นะครับการบ้านคนเดียวมีพีเดเตอร์เกิดมาแล้วนะครับทีมเรามีอยู่สองคนตอนนี้นะผมว่าเอ็นได้นะครับผมถ้าเราเข้าดีหน่อยนะซึ่งนี่แหละเป็นจังหวะครับผมไม่รอดแน่ๆนะครับผมไปปลดนุ้ยเขาหน่อยซี่เอาวะอุ้ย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 เขามีเยอะเกินไปฮะแต่ว่าป้อมเลือดเลือดของป้อมนู้นนี่เรียกได้ว่าเกือบจะหมดแล้วนะฮะอ้าวเรียบร้อยครับผมน่าจะจบเกมแล้วนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ตื่นเต้นและเร้าใจมากนะครับเกมนี้ผมประทับใจมากนะครับผมโหก็ถือว่าเป็นเกมที่เป็นในเกมในดวงใจเกมหนึ่งเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมจนจบนะครับก็ฝากกด Subscribe Channel rik cast game ด้วยนะครับผมและอย่าลืมว่าคลิปดีๆแบบนี้นะฮะจะมีทุกวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็อย่าลืมติดตามกันไว้ให้ดีฮะสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ